สวัสดีครับเพื่อนๆ กับช่อง JanyGoRound วันนี้พวกเราพามาบนถนนมิตรภาพทางเข้าโคราชจากขอนแก่นนะครับ มาเที่ยว Airways Land เมื่อเข้ามาในโครงการเพื่อนๆจะเห็นเครื่องบินลำใหญ่มากนะครับ เป็น Airbus 330 ชื่อเครื่องว่า Song dao ของการบินไทยครับ เรามาดูเมนูต่างๆนะครับ ของร้านนี้เราจะมีเครื่องดื่มที่เป็น signature เยอะ ถัดจากนั้นก็เป็นอาหารหลักนะครับ มีทั้งสเต็ก สเต็กปลา สเต็กเนื้อ ต้มยำกุ้ง ส้มตำอีกเยอะแยะเลยครับ ในส่วนของเครื่องบินนี่เขาสามารถขึ้นไปชมได้นะครับ จะมีราคาอยู่ แต่จะเปิดเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีชุดให้เช่า เพื่อนๆสามารถเป็นแอร์โฮสเตสหรือเป็นกัปตันก็ได้นะครับ ที่นี่มีชุดให้เช่าหลายสายการบิน อ่า เราขึ้นมาบนคาเฟ่นะครับ นี่คือเมนูที่มีเยอะแยะมาก และนี่คือบรรยากาศของคาเฟ่ที่อยู่ด้านล่างนะครับ บนหน้าจอของร้านก็จะแสดงการขึ้นลงของเครื่องบินสายการบินต่างๆ เราลองวนมาดูรอบๆของร้านกาแฟนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตู้ที่ใช้บริการบนเครื่องบินนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยขึ้นเครื่องบินก็จะเห็นว่าพนักงานจะเข็นตู้เนี้ยมาแจกอาหารมาขายอาหารบ้างแล้วแต่ภายในคาเฟ่ก็มีที่นั่งที่หลากหลายทั้งโซฟาแล้วก็เป็นโต๊ะนะครับ อันนี้เรามาดูกัปตันหมีกัน กัปตันหมีน่ารักเชียว ในส่วนของร้านกาแฟนอกจากขายกาแฟแล้วก็จะมีขายโมเดลเครื่องบินครับ ถ้าใครเป็นนักสะสมโมเดลเครื่องบินเนี่ยที่นี่มีเยอะมากราคาถูกด้วยนะครับ เราขึ้นมาชั้นบนของคาเฟ่กัน ชั้นบนเนี่ยวิวสวยมากจะมองเห็นทุ่งนารอบๆร้านครับ ตอนนี้ยังเขียวชอุ่มอยู่เลย ถ้าใครชอบบรรยากาศของทุ่งนาเนี่ยแนะนำมากๆนะครับ ที่จะต้องมาที่ร้านกาแฟแห่งนี้ แล้วหันกลับไปเราก็จะเห็นเครื่องบินที่ตั้งอยู่หน้าโครงการของร้านกาแฟนี้นะครับ เครื่องบินสายการบิน Thai airways หรือเครื่องบินส่องดาวนะครับ ที่ชื่อของสายการบินอันนี้ตั้งไว้ อันนี้จะมีอีกห้องนึงนะครับ เป็นห้องที่ยื่นออกมาแต่ว่าวันนี้ปิดเราก็เลยไม่ได้เข้าไปดู เรามาชมบรรยากาศรอบๆของร้านกาแฟนี้นะครับ มองไปฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเครื่องบินที่สวยงาม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นร้านกาแฟครับพ่อเอ๋ซื้อมาแล้วอร่อยค่อนข้างดี ขับจากขอนแก่นไปโคราชเนี่ยได้กาแฟที่นี่ช่วยขับสบายเลยครับผม ไว้มีโอกาสก็จะพาเพื่อนๆไปชมอีกนะครับ วันนี้ขอฝากให้เพื่อนๆช่วย Subscribe ช่องด้วยครับ ช่องของ JanyGoRound ครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ